สวัสดีครับ ผมทอมนะฮะจาก
สวัสดีครับ
INDY RC นี่พบกับพี่มิกนะฮะแห่ง
ครับ มิตรมิตรครับ
มิตร <laughs> พี่มิตรชื่อจริงชื่ออะไรครับพี่
มิตร เอ่อมิตรสุพลังครับ
อ่าครับผมนะฮะแห่งสนามบินเล็กคลอง
อืม ครับ
สิบเอ็ด อาร์ ซี นะครับ ปกติพี่มิตรบินเอ่อเจ็ตอยู่แล้วด้วยใช่ปะ
ถูกครับ
นะครับ
ก็มีวินไวเปอร์คอบลาวเจ็ดนะฮะก็ลำสามจุดสี่เมตรครับ
อืม อืม โอ้โห
อืม <laughs> ใหญ่ใหญ่ฮะ
ลำใหญ่อะเนี่ย นะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้มารีวิวเจ็ตของพี่มิตรนะฮะ
ครับ
เรามารีวิว Warbird ครับผมนะฮะ เป็นเครื่องบินลำใหม่เลยนะที่ที่วันนี้เดี๋ยวพี่มิตรจะ first flight ด้วยนะครับนะเดี๋ยวเรามาดู detail กันนะครับว่าเครื่องบินของพี่มิตรเป็นยังไงบ้างนะครับ พี่มิตรครับตัวนี้เราเรียกชื่อว่าอะไรครับ
ครับ อันนี้ F โฟร์ ยู Corsair ครับ เป็น
อ๋อ
เป็นเป็นเครื่องบินของกองทัพเรือฮะ
ครับผมกองทัพเรือสหรัฐเนาะ
จริงเป็นกองทัพเรือใช่ใช่ฮะ
ใช่
ตัวนี้ก็คือสามารถที่จะพับปีกได้แต่ของเราเนี่ยพับไม่ได้
พับไม่ได้ของของจริงพับได้
ใช่ใช่ ของจริงพับได้ครับ
ใช
อื่มนะ
แต่ตัวนี้สวยมากครับผม
ครับตัวนี้นะเป็นเป็นค่ายของ Phoenix ครับเขาทำออกมาเนี่ยโอ้โห
อ๋อ โพนิก
Phoenix ครับ
ครับ
สวยมากเขาทำออกมาไม่เหมือนไอ้พวก Top Fly ไม่เหมือนพวกเอ่อหลายๆค่ายที่เขาเขาเขาออกมา แต่ตัวนี้ประทับใจมากก็เลยจัดมา
อืมสวยมาก
<laughs> นะฮะ สวยมากไซส์ก็ประมาณ สองจุดสอง เมตรครับ
ๆครับอ๋อตัวนี้นะฮะ
อืมครับ
ตัวนี้จะเป็นไซส์ สองจุดสอง เมตรนะก็คือปีกกว้างเนาะ
ครับก็
สองจุดสอง
ปีก
ลำตัวยาวเท่าไหร่ครับ
ลำตัวยาวประมาณเมตรเก้าครับ
เมตรเก้านะโอ้ถือว่าเป็นไซส์ใหญ่มาก
ใช่ใช่หนึ่งจุดเก้าใหญ่ใหญ่
ใช่ไหมฮะของ
อ่า
โพนิก อาร์ ซี ป่ะ
ใช่ครับ Phoenix
หรือหรือโพนิกโมเดล
Phoenix Model ครับ
เขาเรียกอะไรนะ <laughs> ใช่โพนิกโมเดลนะฮะ
Phoenix Model ครับ ใช่
ใช่โอ้ตัวนี้เอ่อเครื่องบินของโพนิกนี่ทำมาเยอะมากนะ
อืม เยอะครับเยอะเยอะ
นะ ตัวนี้เรียกว่าคอแซ
Phoenix ทำมา ตอนนี้ตอนนี้รู้สึกผมจะเอาตัว พี ห้าสิบเอ็ด นะฮะ
อ่ามัสแตงป่ะ
พี ห้าสิบเอ็ด Mustang ครับ
อ่า
ตอนนี้กำลังมาถึงเมืองไทยแล้ว
โอ
ตอนนี้อ้ยู่ที่ที่ร้านมินิครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จะมาคลองสิบเอ็ดครับ
สั่งมาแล้ว อ่าพี่ไก่มินิอาร์ซีเป็นคนนำเข้ามานี่เอง
พี่ไก่ถูก ถูกต้องครับ
โอ้สุดยอดครับสุดยอดถ้าพี่ไก่นำเข้านี่ครับ
อืม เดี๋ยวก็คงจะมาเป็นคู่กันในนี้ลำนี้นะที่จริงอ่ะมันลงเครื่องหกสิบก็ได้ละแต่ตอนนี้ผมผม
อืม อ่า
เสียงอะไรมันไม่ได้เร้าใจก็เลยผมว่าลงเครื่องสามสูบดีกว่า
สามสูบเครื่องโทษนะครับเครื่องหกสิบคือ
ใช่เครื่องของซาเลโต
เครื่องเบนซิน
เบนซิน
หกสิบซีซี
เอ่อ
ใช่ใช่ไหมอ่าที่ที่ลงได้
แปดสิบสี่ถึงเก้าสิบซีซีครับ
อ่าเดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆมือใหม่อาจจะไม่ค่อยทราบ
อ่า
เครื่องก็คือที่ลงอ่ะจะเป็นเครื่องเบนซินนะครับคือเราเราจะรู้จักแต่เครื่องอ่ามันจะมีเครื่อง
เบนซินครับ
ซี หก
ใช่
นะเครื่อง ซีหกนี่คือ
เครื่องสี่หก
ตัวเล็ก
เครื่องสองห้าสี่หกอะไรพวกพวก
ๆสองห้า
โอ เอส อะไรเนี่ยเราเราเราไม่ลงฮะ
ใช่ ครับเพราะตัวนี้มันลำใหญ่ต้องลงเครื่องเบนซินเบนซินนี่ลงได้ตั้งแต่
ลำใหญ่ ต้องเบนซิน ตั้งแต่หกสิบ
หกสิบ
ขึ้นไปแล้วก็
หกอ่าหกสิบซีซี
ไปถึงเก้าสิบครับ
ถึงเก้าสิบซีซี
ก็เอาอยู่ละ
อ่าอูก็ไม่ไม่เครื่องไม่ต้องใหญ่มาก
ลำนี้ ไม่ใหญ่มากฮะ
ใช่แต่ถ้าต้องการสเกล
ถ้า ถ้าใหญ่ขึ้นนี้ก็ต้องไซส์แบบของพี่ทศอะครับ
อ่า
เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ไปเลยอย่างนั้นต้องสองร้อยห้าสิบไปเลย
โอ้ เดี๋ยวนะ ใช่ใช่วันนี้อ่าตัวโบลที่ผมรีวิวไว้โอ้โหใหญ่มาก
เออ โต อ่าใช่เป็น พี สี่สิบเจ็ด Thunderbolt พวกนั้นนะ
โอ้แต่แกเครื่องแกก็เสียงเพราะมาก
นะ อันนี้ก็คือไซส์เล็กลงมาเราก็ใส่เครื่องประมาณนี้ฮะ
อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาโฟกัสที่เครื่องนิดนึงนะครับ
ครับ
อ่าทีนี้ของพี่มิกเนี่ยเครื่องอ่ะใช้เป็นอ่ายี่ห้ออะไรครับ
เป็นไซโตซาริโต้ฮะ
ครับ
ซาริโต้ เอฟ จี แปดสี่ อาร์ สาม ครับ
โอ้โห
อืม
จำแม่นมาก <laughs>
ใช่ครับ มัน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 มีจะมีรุ่นของของเขาครับ F
อ๋อ
S เอฟ จี แปดสี่ นี่มันจะมันจะไซส์ใกล้ๆเคียงกับ
อืม
เอฟ ซี
อืม
เก้าสิบ
อืม
ผมจะมีเครื่องหนึ่งลงของ Zero อยู่เป็นเอฟซี
ครับ
เก้าสิบ อาร์ สาม ครับ
ครับ
นั่นแหละก็คือก็คือแรงแล้วไซส์ก็เท่ากันฮะ
โอ้สวย ครับ
สองจุดสอง เมตรก็เป็นสามสูบเบนซินฮะ
สองจุดสองเมตร เบนซินสามสูบเอ่อกี่ซีซีนะพี่
ใช่ครับ แปดสิบสี่ครับ
แปดสิบสี่
ตัวนี้แปดสิบสี่ซีซี
ไม่ไม่ค่อยได้เจอกันนะเนี่ยแปดสิบสี่ซีซี
ใช่ ไม่ค่อยมีใครเล่นเมืองไทยก็ไม่มีใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม มันมันแปดสิบสี่ซีซีแต่สามสูบผมสวยมากเลย
ครับก็มีผมคนเดียวที่ซื้อมาเล่นครับ
โอ้ เอาเนี่ยเหรอ
ใช่ส่วนใหญ่เขาจะเล่นหกสิบแล้วก็เล่นเก้าสิบซีซีไปเลย
<laughs> ใช่ไหมใช่ไหม
มีผมมีลำนี้แหละที่เล่นแปดสี่
อ่าแล้วแล้วทำไมถึงเอาเอาแปดสี่มาลง
อ่าเป็นลำ ก็คือตอนแรกเก้าสิบมันขาดตลาดครับ
อ่า
อ่าก็เลยเล่นแปดสี่มีก็จะ
อ๋อ อืมอืม
น้องแบงค์เขาจัดมาให้ฮะแปดสี่เออ
โอ้ครับผม
แบงค์เราแบงค์สามดีเรา
แบงค์สามดีแล้วเนี่ย
<laughs> ใช่ครับ
อ่า
ก็เลยตอนนี้
สวยมาก
ก็ก็ได้แปดสี่ตอนนี้ผมก็เล่นเก้าสิบ
ครับ
อ่าเก้าสิบซีซีมาละ
ครับโอ้เดี๋ยวเรามาดู
ก็ไว้ลงซีโร่อีกตัวหนึ่งนะครับอืม
สวยมากครับผมนะตัวนี้เป็น Warbird ที่มองสวยจริงๆนะฮะเดี๋ยวเรามาค่อยๆไล่ดูเนาะพี่พี่มีนเนาะตั้งแต่ใบใบนี้ก็ใช้สามใบ
ครับ ครับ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  อืมครับ
อ่าเขาเรียกอะไร
สามเบสสามเบสนะฮะ
สามเบส
ใช่
นะฮะนะครับเครื่องอ่าเราผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู
อืม
detail กัน
อืม
ไอ้ตรงนี้พี่มิตรงนี้อ่าเขาเรียกเขาเรียกอะไรนะที่มันยื่นออกมาเนี่ย
ครับ อันนี้รูปใช่ไอเป็น
ไอ้ตัวระบายอากาศใช่ป่ะ
ไอตัว
ตัวอะไรนะ
ครอบก้านสูบอะครับเออ
เออเอาไว้ระบายอากาศด้วย
ลูกสูบใช่ครับ
ใช่ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นเลข ยี่สิบเอ็ด นะฮะ
ใช่ครับ
นะครับ ตัว detail นี่คือ
อืม
นี่คือสำเร็จรูปมาจากโรงงานแล้วใช่ไหมครับ
สำเร็จรูปมาจากโรงงานเลยครับ
โอ้สวยมากๆนี่ดูฮะเพื่อนๆ
อืม อืม
เห็นไหมคือถ้าแบบใครต้องการแนวสเกลเนี่ยนะ
อืม
ของ Phoenix RC เนี่ยมาครบจริงๆ
ครับ
ให้มาครบดูที่พื้นผิว
ครับ ครับ
โอ้โห สุดจริง สุดจริง
นี่
มาครบนะฮะอ้าวเปิดไฟละนะ
นี่แฟบ
เดี๋ยวไปเปิดไฟตรงไหนเนี่ย
เปิดแฟบ
อ่าเดี๋ยวเราย้ายไปดูซิ
สวิตช์
สวิตช์พี่มิเขาเปิดตรงไหน
สวิตช์อยู่ตรงนี้ฮะ
เฮ้ย อยู่ข้างนอก อ่า
ใช่ สวิตช์ปิดเปิดตัวนี้
ไหนไหนลองปิดเปิดให้ผมดูนิดนึงได้ไหมครับ
ตัวนี้ก็ปิดก็
อุ๊บเดี๋ยวผมจับให้ฮะ
นี่นี่ปิด อันนี้ตัว
อ่า
receive ครับ
อ๋อ โอเค
อ่า ครับ
อ่า เปิดจากข้างนอกได้เลย
เปิดจากได้เลยครับ แล้วก็เปิดปุ๊บ
อ่า
แล้วก็เปิด receive ครับ
เปิดใช่
กดทีนึงแล้วก็กดครั้งที่สองก็มาละเออ
ครับ อ่า สุดยอดนะครับ
แล้วก็มีไฟอันนี้คือมาจากโรงงานเลยฮะ
นี่ก็จะมีไฟตรงนี้นะฮะ
ใช่
นะครับ แล้วก็ตัวปลายปีกนะครับผม
อืม ครับ
นะฮะ โอ้ นี่ตัวนี้เป็นแฟบนะครับ
ครับ เป็นแฟบ
แฟบนี่เหมือนมาก
อืม
นี่นะฮะ แฟบมาสามเหมือนกันเลยเหมือนของจริงเลยนะครับ
ครับ ก็ของจริงเลยฮะ
นะ แล้วก็มา aileron นะฮะคือถ้ามองไกลๆนี่เนี่ย
ครับ
โอ้โห สเกลสวยจริงๆ
สวยมาก
นะครับตัวนี้นะ
ดี เดี๋ยวมีพับล้อไหม
อ่า มีไหมเดี๋ยวเรามาดูก่อน
เออ
นี่คือล้อโอ้ล้อใหญ่มากครับ
นี่ครับ นี่ Retract ก็มาพร้อมกับ พร้อมกับลำครับ
ครับ อ่า
เดี๋ยวจะพับล้อนะครับ
อ่า เดี๋ยวพับล้อให้ดูนะครับ อืม เนียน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 
อืม
โอ้ ล้อพับแบบเนียนมาก
เนียนมากครับ
โอ้เนียนเนียนเนียน โอ้ สวยงามครับ อืมเก็บไม่ชิด
ล้อหลังเขาก็จะมีเกียร์ดอด้วยฮะ
อ้าวเหรอฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูล้อหลังหน่อย อ่ะกลางละ กลางยังกลางยัง
อ่า อ่า
อ่ะกลางเลยพี่
นี่
นี่ อ่า
สวยมาก
โอ้เหมือนจริงมาก
ครับ
นะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้มีที่เกี่ยวด้วยป่ะเนี่ย <laughs> โอ้
ที่เกี่ยวนี่คือเวลาทับเรือเขาจะเขาจะลงบนเรือเขาจะเกี่ยวไว้อะครับ
อ๋อ เอาไว้ทำอ๋อ เอาไว้เวลาลงบนเรือบรรทุกเครื่องบินใช่ไหม
เอาไว้เวลา บนเรือเขาจะมีร่มมีอะไรประมาณนี้นะ
แล้วก็เกี่ยวตรงสลิงใช่ไหมครับ
ใช่ เวลาลงแล้วเกี่ยวสลิงงั้นงั้นงั้นมันเป็นมันเป็นอุปกรณ์ของเขาอยู่แล้วครับ
อ่า อ๋อครับผม
เป็นอุปกรณ์ที่เขาต้องใช้บนเรืออยู่แล้ว
ครับ โอ้แปลว่าลำนี้สเกลถือว่าได้เลยนะครับ
อืม ครับ
คืออย่างนี้พี่มิกมานี่แทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย
แล้ว ใช่ครับ
เดิมเดิมๆมาเลยปะ
เดิมๆเลย นี่มาคือเดิมๆเลยครับ
เราโอ
เพียงแต่เราเรามาลงเครื่อง
โอเค ครับ
ทำสายไฟ
ครับ
แล้วเรามาเพิ่มนักบินหน่อยฮะ
เอาว่าปกตินักบินไม่มีมาด้วยโอ้นักบินเหมือนมาก
ไม่มีนักบิน ครับ
อ่า
นักบินก็นี่ไปเพิ่มเรื่องของ
เดี๋ยว
อืม
เออรู้สึกยังไม่ได้เสียบสาย
อ๋อ
อ่างั้นเดี๋ยวเราดูข้างในก่อนอ่า
เดี๋ยวดูก่อนอ่า
เราเปิดดูให้พี่มิกเปิดดูข้างในนิดนึงครับ
เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะฮะ
นะครับผม
นักบินของ Corsair จริงๆ เขาจะชื่อ เอ่อ บ๊อบบี้โบยิงตัน
โอ้โห
อืม
นี่คือ
นักบินของ Corsair
ลำนี้เลย
ลำนี้เลยฮะ
สุดยอด โอ้โห
นักบิน
นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน
ครับ
จะไล่ตั้งแต่ขอกล่อง control ก่อนแล้วกัน
อืม
นะครับ อยู่ตรงไหนเอ่ย ข้างในไปละ
ข้างในกล่อง control นี่คือพวก
อันนี้ โอ้โหและตรงนี้กล่อง control นี่พี่มิกทำเองเหรอ
อ่าพอดีพี่ที่อีกคนหนึ่งเขาออกแบบให้แล้วก็ทำที่รองให้ฮะที่ใส่แบตแล้วที่ดูความร้อนเออแล้วก็ซีดีเอ่อ
อ่า ที่เติมน้ำมัน
ที่เติมน้ำมันแล้วก็ลำนี้ติด
นะครับ ตัวนี้ปุ่ม
smoke ด้วยครับ
โอ้โหปล่อยควันได้
เออ ปล่อยควันได้ครับแล้วก็มีใช่ใช่แล้วก็ตรงนี้ก็
เหมือนเจ็ตเลย
ซี ดี ไอ นะฮะ
ซี ดี ไอ ก็คือตัว
อืม ตัว
start
เครื่อง
เครื่องตัวควบคุมรอบเครื่อง
ไฟเลี้ยง ใช่ครับใช่ครับใช่
อ่านะครับ อ่าผมพูดผิดต้องต้องขอโทษด้วยนะพี่
อืมยัง
ไม่เคยเล่นน้ำมันเหมือนกัน
ครับ
อ่า แล้วอันนี้ก็คือ power
<laughs> อันนี้เป็นแบตครับ แบตสองตัวสองก้อน
อ่า แบต อ่า แบตที่เลี้ยงตัว receive นะครับ
เอาไว้เลี้ยง receive กับเลี้ยงเครื่อง
แล้วก็อาร์
ใช่เลี้ยงซี
เอ็กซ์
ดี ไอ แล้วก็เลี้ยงเครื่อง
อ่า ก็ตัวนี้จะเป็นเลี้ยง เลี้ยง ซีดีไอ
เลี้ยง servo เออ
ส่วนตัวนี้เลี้ยงอ่า อ๋อ ตัวนี้ไป servo
ใช่ครับ power
ส่วนตัวนี้อาร์ เอ็กซ์ แน่นอนอยู่แล้วก็ receive นะครับ
ใช่ receive อ่าประมาณ
แล้วก็อาร์ พี เอ็ม นี่คือรอบเครื่อง
รอบเครื่องครับอืม
โอ้เราดูได้ด้วย
ใช่ครับเวลาสตาร์ทเครื่องไม่ต้องเอาอะไรมาจี้หัว
ไม่ต้องเอา ไม่ต้องเอามาจี้ละ
ไม่ต้องมาจี้หัวละ
เฮ้ยเจ๋งคือ
เขาจะโชว์ตรงนี้เลย
ก็คือรอบ รอบรอบ
ประมาณรอบห้าพันกว่าครับเกือบหกพัน
อ๋อ ครับ
เกือบหกพันรอบ
เฮ้ยผมลืมถามใบเลย ใบนี่ใบขนาดเท่าไหร่อะครับ
ใบยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่สิบ
จำได้ปะ ยี่สิบ ยี่สิบ
อืม
คูณสี่สิบ
ครับแต่ถ้าเป็นสามเบสน่าจะเป็นยี่สิบสามสิบสอง
อ่า ครับ โอ้ก็ใบใหญ่นะครับผม
ก็ลดลงมานิดนึงเพราะมีสามใบตามขนาดของมัน
ใบใหญ่ อ่า torque เต็มๆนะครับ
ครับ
ทีนี้อ่ะพอไล่ลงมานะครับ
อืม
ตัวนี้เป็นอ่าสองถัง
อืม
นะครับ เป็นถังแรกเป็นโอ้ชัดเจนมากโอ้เขียนละเอียดเป็นน้ำมันนะครับ
เออเออเขียนแล้ว เออ
ตัวนี้เป็นถัง smoke น้ำมันนี่ประมาณลิตรหนึ่งได้ปะผมผมเดานะ
สว ก็ประมาณเจ็ดร้อยซีซีครับ
อ๋อเจ็ดร้อยซีซีแป๊บ
อืม ครับ
smoke ก็เท่ากัน
เท่ากันอืม
สุดยอดสุดยอดนะครับ การโอ้โหข้างในข้างในนี่เหมือนเป็น
เป็น
เป็นคาร์บอนเนาะ
คาร์บอนเนี่ย
นะครับ
นี่มาจากโรงงานครับ
อ๋อ นี่ plank plank คาร์บอนมาจากโรงงานเลยป่ะฮะ
ทั้ง จากโรงงานเลยครับ
โอ้ดูแข็งแรงมากครับ ซึ่งปกติมันจะเป็นไม้อย่างเดียวไง
ครับ
ที่ผมเห็นนะ
ใช่ใช่ลำค่ายอื่นเขาจะเป็นไม้ทั้งหมดละแต่คราวนี้เขาเสริมเพื่อความแข็งแรงครับ
ใช่ ครับ อันนี้เป็นกล่องอะไรครับพี่
เขาเสริมคาร์บอนครับ ตัวนี้เหรอเป็นกล่อง
ใช่ Phoenix อืม ใช่เบรกปะ
เป็น
เออเออตัวนี้ไม่มีเบรกโทษทีโทษที
แต่ประดับ ใช่ไม่มีเบรกเป็นกล่อง
ไม่มีเบรกเป็นอ้อตัวล้อตัวล้อ
control ล้อครับอืม
เป็น control ล้อนะครับผมเป็น control ล้อนะครับ
ใช่
อ่า นี่มาดูนี่เลย โอ้โห มีกระจกกั้น
อันนี้ใช่
อ๋อไม่ใช่แผ่นอะคริลิก โอ้โห
<laughs>
สุดจริงครับ สวยมาก นี่
แผ่นกันให้สวยงามแล้วเวลาวางอุปกรณ์จะได้วางง่ายอะไรเงี้ย
นี่นะครับ อ่า สวยมากนะครับ
กันกันสายกันอะไรไปหล่นกระแทก
ใช่ ส่วน receive นี่ก็
อืม
โอ้โห อย่างเทพเลยฮะ
ไม่ต้องครับไม่ต้องพูดถึง
receive นี่พอบล็อก
<laughs> ขอบคุณบัวครับ
คอนะครับ นะฮะ ไม่ต้องถามราคาเท่าไหร่นะครับ
เออ
มาตรฐานสากลนะฮะ
<laughs> ครับ
โอ้โหเนี่ยผมชอบมีแบบว่ากันเตือนอะไรด้วย
กัน ได้ใช่ใช่
detail ข้างในสวยจริงๆ
อืม
นะฮะ อ่า งั้นเดี๋ยวให้พี่มิกเสียบตัว
อ่าสายไฟ
อ่าเดี๋ยวเราจะมีลูกเล่นนิดนึง
อืมเพิ่ม option
นะครับเพิ่มความ เพิ่ม option ความเป็นสเกล
ขึ้นมาให้มัน สเกลนิดนึงครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะเรียกเปิดประตูคุยกับนักบิน อ่าโอเค สุดยอดอ่าเดี๋ยวประกอบก่อนนะครับ
เสียบแล้ว
นี่ อาโอเค
อื่ม
นะครับ
ที่
เดี๋ยวให้พี่มิก
ที่ ที่จริงนักบินน้องสหรัฐตัวนี้คือนักบินของของ
อ่า
เขาชื่ออะไรจำไม่ได้แต่ตัวนี้นักบินเขาบินของ พี ห้าสิบเอ็ด ครับ
อ๋อบินมัสแตงมา
บินมิสตังเอ้ยมัสแตง
มัสแตง นะครับ
ใช่ตอนนี้ น้องน้องเอ่อบ๊อบบี้
อืม
โบยิงตันมันยังไม่มา
อ่า
สั่งมาแล้วตอนนี้เดินทางมาอยู่
ครับ
ก็เลยน้องนี่มาบินก่อน
มาบินก่อน
กัปตันนี่มาบิน Corsair ก่อน
กัปตัน อ่าเดี๋ยวนะ
อืมนะฮะ
โอ้โห กัปตันเหมือนมากอ่ะ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวมาดูกัปตันครับอืม
นี่ โอ้โห
ครับ
เดี๋ยวนะ พี่มิกผมขอย้ายที่นิดนึงนะพอดีแสงมันสวนแสงนิดนึง
ครับ
ขออนุญาตนะครับ โอ้โห อันนี้ผมต้องเรียกกัปตันอะไรนะฮะ บ๊อบบี้
บ๊อบบี้โบยิงตันยังไม่มาครับ
<laughs> อ๋อยังยังนี่อ่าอ่าขอปิดหน่อยนะครับ เตรียมขึ้นบิน นี่ โอ้โหเหมือนมาก
อืม
อ่าเปิดนะครับ
ครับ
อ่า ตอนนี้เตรียมออก โอ้โห
อืม
ออกมารับลมนะฮะ
ครับ
นะครับ
อืมก็เปิดครับ
เหมือนมากๆเหมือนมากๆโอ้โหลำนี้
อืม
เจ๋งจริงๆ
ครับ
นะครับ
สวย
ก็เดี๋ยววันนี้เราเตรียม First Flight
ครับ
นะครับ
ครับ
ใช่ เดี๋ยวผมขอกลับด้านนิดนึง
ครับ
สนุกมาก
อืม
สวยจริง ตัวผมนี่ชอบ Corsair อยู่แล้ว
<laughs> คอแซครับ
เพราะเพราะก็มีลำไฟฟ้าอยู่ลำหนึ่งเหมือนกัน
ครับผม
นะครับผม
นะ
โอเค ตัวนี้เดี๋ยวให้พี่มิกเนาะ วันนี้เราจะ First Flight ให้ช่างเป
ครับ
first ก่อนแล้วก็แล้วก็เดี๋ยวก็โยนให้พี่มิกบิน
ใช่ครับ ไฟสองเดี๋ยวผมบิน ครับ
นะครับผมก็
ดูอาการเครื่องบินก่อนเพราะเพิ่มอุปกรณ์มาเยอะก็เลยอาจจะหนักๆไปหน่อย
อืม ใช่ ใช่ครับผม
ต้องจูนเครื่องใหม่นิดนึงอะไรประมาณนี้ฮะ
อืม ได้ครับ เพราะมันมันใหม่หมดเลยเนาะ
มาครับ ครับผม
นะครับ เป็นธรรมดาครับของการ First Flight
ครับ
นะครับ มันก็จะต้องแก้ไขเล็กๆ จุดเล็กๆน้อยๆ
ถูกต้องครับ
นะครับผมนะ โอเค
ยังไม่ถ่ายรูปเลยเร็วจัง เอาของที่หมุนทีเดียวเลยครับ
เร่งสุดเลยเนี่ย เร่งสุดเลยอ่ะ
มีใบมีใบเก่ามัน ลองจูนไหมพี่เดช
โอเคยังไงวันนี้ก็ขอบคุณพี่มิกมากๆนะครับ
อืม ครับ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไว้เจอลำต่อไปของพี่มิก
ลำต่อไปครับ Zero ครับ
มัส Zero อ้าวเมื่อกี้บอกมัสแตง
Zero ก่อน Mustang มาแล้วเดี๋ยวมัน
เดี๋ยวนะ อ่า Zero ด้วย
มัน Zero ก่อน
โหสุดจริง
ซี Zero แล้วก็มา Mustang
เอฟ ซี Warbird ของแท้
ครับครับ
นะครับมีเกือบทุกประเภทแล้ว
ครับครับ
นะครับผมโอเคงั้นวันนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ